ก็อยู่ข้างนอก
บ่ตัวนี้มันบ่ได้ตัดเด้
บล็อกตัดตัวหนึ่ง <laughs> อ่าสบายดีเด้อพ่อเด้อ
ว่าบ่ตัดแล้วให้คนมาใส่
โอ้ยสบายดี
เลยเลย
บล็อกมันไม่ได้ตัด
ตัดตัด
<laughs> มากับตัวใหญ่ตัวน้อยแน่ของตัวหนึ่งบ่ตัด
งานแหละ
ว่าเจ้าเจ้าเห็นงานเองผมเป็นคนเห็นงานได้เออ
อ่าพี่ทางนอกจ้อยเพิ่นก็บันไดพี่น้องเลยเนาะ อ่าตัว อ่าสบายดีเด้อน้องจ้อยเด้อ
โดยสบาย
อ่าแต่ลงมือก่อเองเลยเนาะ อ่าวิธีโปะปูนยาโบนี่ให้กับกองขี้ควาย
เพราะมันปูนอันนั้นมันต่ำสูงกันสูง
โอ้
กดเมื่อไรต้องตัดเอาขางมันมาใส่ ตัดปูด้วยเหรอ
อ่าตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อกี้นี่ก็ ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะถ่ายแล้วก็ลงบ่ได้ของพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิมาถ่ายใหม่อีกเทื่อนึงพ่อพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้ก็ถ่ายแต่เช้าๆแหละ แต่ก็บ่สามารถลงได้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ จะเป็นจังได เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวส่งลูกเขยหล่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาบัดนี้ก็ยังอยู่ที่เฮือนชานของน้องจ้อยอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮาโตถือว่า ลงลุยเวียกลุยงานก็แต่เช้าพอสมควรมื้อนี้ก็เนาะก็ถือว่า เฮ็ดไปได้หลายเติบแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเฮาก็ได้มาจับกล้องอีกเทื่อนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าจังใดมื้อเช้านี้ก็ถ่ายไปขั้นตอนหนึงแล้วเนาะ ลงบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะติดแดงก็ได้ลบทิมแล้วก็สิมาถ่ายอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งใหม่อีกเทื่อนึงอะไรเนาะ ว่าเป็นจังไดฮอดขั้นตอนได้แล้วเนาะ โดยโดยปะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นการศึกษาเสียเวลาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าทางอ้ายๆเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอิหยังหรือว่าพากันเฮ็ดอิหยังมื้อนี้เนาะ โดยโดยปะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย ฮ่าเธอ มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเปิดภาพมากะ ไปจังได๋ทางการซานน้องจ้อยก็ถือว่าว่องไวอาลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าพากันลุยก่อบันไดแล้วเนาะ งานซานของน้องจ้อยก็ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะเรียบร้อย ทางโบกเฮาก็เดือเล็กน้อยๆพี่น้องเนาะ
บอกบอก ก็อยู่ข้างนอก เออ
บ่ตัวนี้มันไม่ตัดเด้
บอกตัดตัวหนึ่ง <laughs> อ่าสบายดีเด้อพ่อเด้อ
บ่ตัด ให้คนมาใส่
โดยสบายดี
เลยเลย
บอกมันไม่ได้ตัด
ตัดตัด
<laughs> มากับตัวใหญ่ตัวน้อยแม่ของตัวหนึ่งบ่ตัด
นี่พี่ก็ยานแหละ
ว่าเจ้าเจ้าเห็นงานเองผมเป็นคนเห็นงานได้เออ
นี่สิทางนอกจ้อยเพิ่นก็บันไดพี่น้องเลยเนาะ อ่าตัว อ่าสบายดีเด้อน้องจ้อยเด้อ
โดยสบาย
อ่าแต่ลงมือก่อเองเลยเนาะ อ่าวิธีโปะปูนยาโบนี่ให้กับกองกี่คุ้ย
เพราะมันสูนอันนั้นมันต่ำสูนกันสูง
โอ้
เมื่อไรเจ้าตัดเอาขางมันมาใส่ ตัดปูด้วยเหรอ
อ่าตอนน้องพี่น้องเนาะทางบ้านน้องจ้อยก็ถือว่า เริ่มก่อบันไดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าว่องไวอะดีพี่น้องเอ้ยเนาะ จวดจาดขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเตอ อ่าที่สร้างสร้างอุดเฮา สร้างอุดเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสบายดีน้องอุดเด้อ
โดยสวัสดี
อ่าตัวสร้างน้อยสร้างใหญ่อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างแผนกผสมปูน น้องน้ำก็มาบ่มานี่ มาคือเก่าเนาะอ่าตัวผมยาวแล้วก็ยังบ่ไปตัดอยู่น้องอุดนี่
มาตอนเที่ยง
อ๋อว่าตอนเที่ยง
ละที่ตัดให้
โอ้ให้ทางลุงหลาจัดการเลย <laughs> บ่เอาเด้ออันคือน้องจ้อยว่าเมื่อวานนี่ <laughs> ส่งหัวลายเลย หรือว่าจะให้น้องจ้อยบ่ตัดให้
ว้าว ยันหัวลาย
บ่ บ่น้องจ้อย จ้อย เจ้าสิตัดบ่ผมไม่น้องอุดนี่ <laughs> เอาส่งหัวลายก็ได้บ่ <laughs> เนาะ ทางตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะน้องอุด เดี๋ยว ให้ลุงหลาตัดให้กับมือเลยเนาะไปพี่น้องเลย อ่าตัวไปพี่น้องสิมาเบิ่งตะข่างนี่ อ่าโตเนาะตะข่างนี่ก็กำลัง โบกพี่น้องเลยเนาะโอ้ เอ้าเพียงมาเห็ดกะกันแนวนี้ไอ้นี่ โอ้ <laughs> ผู้อยู่ข้างล่างก็อยู่ผู้อยู่เทิงก็จะเฮ็ดบาดนี่ อ่าตัวสบายดีเด้อ อ่าโต ไวอะลีอะลออันนี้ โอ้ตัวพี่น้องเลยเนาะสีแล้วคาบเศร้าบ่จักตัวนี้ จักว่าขี้แล้วครับเศร้าไผสิจักเลยเนาะ อ่าเป็นจังใดก็รอลุ้นรอชมนำกันพี่น้องเนาะว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว ว่าสิเป็นไปตามที่คิดไว้บ่หรือจังใดเนาะ โอ้ถือว่าว่องไวมันก็ พอแห้งก็ดอกผู้อยู่ลุ่มนะ <laughs> ผู้รอดลุ่มก็รอด ผู้อยู่เทิงก็อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าโต
ใช้ปูน
พอแล้วสุดยอดเลยนี่
อ่ะปูนอะไร
ปูนให้เพิ่นแน่เด้อปูนให้เพิ่นแน่เด้อ แม่นแม่น อ่าโอเคเอาน้องน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้กอยกับพอดีกอยใกล้เลยเนาะป้อนขึ้นให้เลย โอ้ก็สุดยอดแล้วนี่ เต็มหัว <laughs> ปูนเต็มหัวอันเนี้ยบาทนี่ อ่าแต่ถือว่าไว้ดีเนาะเอ้า ไผเด้ปกปกเป็กเป็กอยู่ทางนี้เนาะเออตัวสบายดีนะแม่เด้อ
สบายดีเด้อ
โอ้
ทำความสะอาดให้ลูกจ้อย
โอ
แล้วก็จะเอาน้ำมาเช็ด
้ โดยโดย
ให้งามคือเก่าเพิ่น
เสร็จเนาะแม่เนาะเสร็จขี้ปูนมันออกพี่น้อง
แม่
พอได้แล้วก็เบ็ดจุ่มเอาอิหยังฟองน้ำมาจุ่มจุ่มแล้วก็มาเซ็ต
บ่สุคันบ่เคาะปูนออกก่อนล่ะมันบ่ออกจุ่มกัน
แม่นแม่นแม่น
เคาะปูนออกก่อนแม่
คิดว่าไผได้มาเคาะเฮือนนกจ้อยปอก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 อยู่เสียเนาะ <laughs> แต่น้องพี่น้องเนาะ คิดว่าจังไดเริ่มตีกลองสีเต้นลำวงได้ได้เมื่อกี้ <laughs> แต่เนาะ วันนี้ก็มาลุยเวียกลุยงานที่เช้าพี่น้องเนาะ ก็บรรยากาศก็
เฮ็ดให้เพิ่นอนามัยให้เพิ่นเวลาเพิ่นเข้าบ้านมันง่ายอยู่เลย
ฮะ
อนามัยแล้วล่ะบัดเพิ่นเข้าบ้านแล้วมันง่ายว่ะ
อ๋อโดยโดย
เฮ็ดอีกนะ
พอดีหลังจากสาบแล้วก็สิเริ่มเข้าบานเลยแหละเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแล้วก็เฮ็ดให้เพิ่น
ก็พอดีแหละอนามัยไว้ถ้า
อนามัยไว้แล้วเสร็จจากนี้แล้วก็สิเอาน้ำมาเช็ด
เพื่อเสร็จเพื่อหยัง แม่น
ให้งามคือเก่า
เสร็จมันก็ สะอาดงามตา
แม่น
ง่ายๆก็คือ แบบเฮาเฮ็ดหยังก็ง่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็สะดวกสบายคันเฮาได้อนามัยนั่นแหละ เนาะ
ให้น้องเพิ่นเฮ็ดผู้น้อยแล้วน้องอุ่นเฮ็ดประจันเฮ็ดเหลี่ยมประจันเพิ่นฮัก
ฮะ
คันที่ให้ผู้น้อยเฮ็ดประจันเหลี่ยมประจันเพิ่นเทเด้
โอ้เหลี่ยมมันหักกับบ่งามเลยบนกุลุยอยู่เนาะ
แม่แล้ว บ่คักแล้ว
เออ
แม่เฮ็ดให้
โดยโดยโดย อ่าแต่พี่น้องมาพูดพี่ เนาะ มาทางนี้กับน้องนางกับน้องอุ๊ด อ้าใส่ศพมือใหญ่กว่าคนแล้วข่อยว่าศพมือเจ้าน่ะ ศพมือก็ใส่คนละข้างพี่น้องปันกันใส่
แม่แม่ก็ได้ครั้งหนึ่ง
แม่ก็ข้างหนึง เพิ่นให้มาขางหนึ่งบ่หรือจังใด
แบ่งกันนะ
เนาะอ่าสบายดีเด้อน้องน้ำเด้อ อ่าแต่เนาะ <laughs> อย่าไปตุ้ยนะอย่าไปตุ้ยปูนเสนากันเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเจ้าเด้อ สร้างน้อยอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างผสมปูนก็ว่าได้อันนี้ผสมปูนแทนหัวหน้าจ้อยแล้วบ่านี่ ได้ผู้ผสมปูนแทนหัวหน้าจ้อยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางหัวหน้าจ้อยเพิ่นก็ก่อมันดอกบันไดพู้นแหละ เพราะว่าทางนี้กับน้องๆเพิ่นเฮ็ดแทนแล้ว พอดีได้มาคู่หนึง <laughs> ให้น้องอุดกับน้องน้ำพี่น้องเนาะ ถือว่าขยันเด้อเนาะน้อยๆสองคนนี่พี่น้องเนาะเฮ็ดอิหยังก็ถือว่า เป็นแล้วก็ว่องไวอยู่พี่น้องเนาะใช้ก็ง่าย ว่าง่ายๆก็ ใช้ง่าย ฟังความเพื่อนพี่น้องเนาะอย่างเด็กน้อยสองคนนี้ทางน้องอุดกับน้องน้ำพี่น้องเนาะฟังความ ผู้หลักผู้ใหญ่เวลาผู้หลักผู้ใหญ่บอกนี่ก็บ่ บ่มีสู่บ่มีเถียงมีแต่ว่าฟังความได้ก็เฮ็ดตามพี่น้องเนาะ อ่าเด้อ นี่แหละถ้าเพิ่นก็ซอยกัน <laughs> เฮ็ดหยอกกันไปว่าหมู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้หนึ่งส่วนว่าผู้หนึ่งหิ้วบางเทื่อก็เนาะบางเทื่อก็เปลี่ยนกันส่วน ก็เปลี่ยนกันหิ้วอะไร บ่เอาลายไปก็ได้เอาสมเฮงเฮาย่อได้หั่นแหละ เอาละลายเฮาก็สิย่อขึ้นให้เพิ่นบ่ได้
ไป
เอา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 ซอยกันซอยกัน <laughs> เออเนาะ
มาถูก
บ่น้องอุดส่วนเถอะน่ะให้น้องน้ำหิ้วเราผู้ใหญ่กว่าเจ้าแน่น้องอุดเอ้ย เจ้าหิ้วนะมันบ่อยากขึ้น เจ้าไปส่วนให้น้องน้ำเอา บ่น้องอุดน้องอุดนี่จักปีแหละมา
ปี
โอ้อายุสิบขวบ
โดย
โอ้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำพ่อแก้วได้จักมื้อแล้ว
ทำงานชีมันนี่
โอ้สี่มื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้น้องน้ำได้จักปีแล้วน้องน้ำ
สิบสาม
โอ้แสดงว่าได้เรียกกันเนาะแต่เจ้าน่ะสิโตใหญ่กว่าน้องอุด เลื่อนกันละเล็กละน้อยพี่น้องเลยเนาะ โอ้ แต่เนาะอ่าเตอ น้องอุดสิบขวบพี่น้องน้องน้ำก็สิบสามลื่นกับน้องอุดก็เล็กๆละน้อยพี่น้องเลยเนาะ แต่ว่าน้องน้ำนี่สิโตใหญ่พี่น้องเลยน้องอุดนี่สิโตน้อยๆเนาะแต่ว่าก็เฮ็ดงานก็เข้าขากันได้ดีพี่น้องเลยเนาะ เอาเอาเอาระวังได้ค่ะ บ่น้องอุดน้องอุดบ่ได้เรียนบ่
บ่ได้เฮียน
บ่ได้เข้าเลยบ่เลยจังใด
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าเลย
โดย
อ๋อเป็นจังได๋คือบ่เข้า
บ่มีเงิน
โอ้บ่มีเงินบ่มีคำนั่นแหละเนาะ บ่มีฮอดสิว่าจังใด มีฮอดข้าวสิกินสิมีหามาได้เฮาก็ซื้อข้าวบ่น้องอุด
โดย
คือว่าเห็นก็เพื่อนใกล้กันกับเพื่อนบ่ส่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะญาติพี่น้องทั้ง น้องวีเพิ่นนั่นน่ะเนาะเพิ่นห้องจังใดทางเฮาก็ห้องแม่ ของน้องอุดนี่ก็คือแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าอ้อ น้องอุดนี่ก็ คือหลานของน้องวีนั่นแหละเนาะเพราะว่าก็อยู่ใกล้กันพี่น้องก็เนาะก็เห็นกัน ข้าวก็ว่าจังใดข้าวก็บ่กุ้มกินว่าพี่น้องเอ้ยเนาะซื้ออยู่ซื้อกิน ทั้งลูกก็มีน้องอุดน้องน้อยสาวอ้อเนาะก็มีกันสามคนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ จักอะไรสิหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำแน่เนาะ แล้วก็ จักอะไรหาเงินซื้อพริกซื้อเกลือพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สิว่าจังใด เออแต่ละมื้อเด้ช่วงบ่ทันได้มาเฮ็ดงานนำพ่อนี่น้องอุดไปหาอิหยังเกาะ
ฮาลิ
อ๋อ หาเลยบ่ได้ไปหาขี้ซอกขี้ซี่บ่
บ่
โอ้ ก็อย่าดีแล้วสช่วงหลังๆนั่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เดี๋ยวนี้ก็มาตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำพ่อเอา ก็เด็กน้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะซ้ำนี้ก็ยังบ่รู้จักความดอกเพราะว่าเด็กน้อยบางคน แต่ซ้ำนี้ก็ถือว่าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำก็ถือว่าดีแล้วพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเพิ่นก็ยังบ่ทันรู้ความ เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเด็กน้อยบางคนนี่ซ้ำนี้โอ้ บ่ทันได้รู้ความปานนี้ดอกพ่อเนาะพ่อพี่น้องแต่ละมื้อก็คือว่าทางน้องเพิ่นว่าแหละหาเลาะหาลิ้นเนาะ แต่อันนี้ก็ดีที่น้องเพิ่นว่าตั้งใจตั้งใจ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำไปจังได้เสื้อก็คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวนี่น้องอุด
บ่อยากใช้
บ่เคยบ่โอ้แขนก็เบิ่งๆพี่น้องให้ก็เก็ดงูลืม <laughs> โอ้ยเนาะอันนี้แหละส่งก็บ่ใส่ บ่แม่นว่าอาบน้ำไปสิจักอันนี้ <laughs> เนาะเอาให้มันเก็ดให้ก็เก็ดกับผอมกันเนาะ เออเนาะ ติอันนี้เพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะ อยากเกียงเจ้าบ่อ่าจักได้เจ้าองค์นอกก็ได้แม่เอ้ย
น้องบ่
แม่นแม่นแม่น แม่นเจ้านี่น่าเกียงแม่
บ่แม่นมันเสียละ
บ่ตัวนี้ก็บ่เอาอีกเนาะ
แม่
เออ
มันฮักแล้วนะ
เออเด้อ เหียงเด้บาดนี้เนาะครูนี่ตุ้ยปูนสนากันไปเลย เบิ่งเลยเด้อเวลากระเจ้าห้องอะปูนนะ สั้นก็บ่ทากระเจ้าห้องก็ได้เฮาก็ไปคอยเบิ่งน้ำอะไรทางใดเบิดก็ตักขึ้นให้ อ่า การน้องอูดก็เป็นผู้ตักเอาเพราะว่าน้องอูดบ่ใหญ่ซ้ำน้องน้ำมันอาจสิแฮง เหือบ่ถึงเนาะ มันสิยกบ่ขึ้นพ่อพี่น้องเลย <laughs> อย่าไปโยกกันเลยอย่าไปลงต้อยปูชะตากันได้ <laughs> เออ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัวพี่น้องเลยเนาะสำหรับเพื่อนน้องจ้อยก็ถือว่า ไว้พอสมควรหั่นแหละเนาะ เป็นจังไดก็น้องน้ำน้องเทเดี๋ยวนี้ เพิ่นไปทางใด
อยู่แต่นำเพื่อนนั่นแหละ
อ๋อบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดเนาะ
โดย
โอ้ อ้าวเพิ่นบ่มาเฮ็ดงานทางพี่บ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
เพิ่นเพิ่นคือบ่มาเฮ็ดงานทางพี่
บ่ฮู้นำเพิ่น
โอ้เพิ่นบ่อยากมาบ่รู้จักใดเนาะก็บ่ได้ฮู้บ่ได้ถามบ่ได้ทักถามเพิ่นบ่
ถามอยู่เพิ่นว่าบ่อยากมา
โอ้เพิ่นบ่อยากมามัน มันว่าจังใดเข้ากับหมู่บ่ได้ <laughs> มันบ่เข้ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่คือน้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะไปก็เฮ็ดได้ทุกอย่าง เฮ็ดนำอ้ายๆคือว่าพ่อๆเพิ่นก็เฮ็ดได้ใส่หยังก็พังเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มันก็เต็มหมดแล้วปูน <laughs> ผู้หนึงเปิดกำปูนแล้วมาหยอกกันแล้วก็เต็มหมดแล้วเชื่อ เบิ่งในหัวเราก็หาปูนตกใจ <laughs> ตัวเนาะอ่ะมาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สิจบไปเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะไว้พี่น้องเนาะ มีแต่ว่าไว้ติดตามรับชมคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปแหล้วเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวส่งก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนแหล้วเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย นำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนอะไรเนาะโดยโดยสำหรับคลิปนี้บ่าวส่งก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี